ต่อนะคะ ไปดูอีกหนึ่งปัญหาค่ะตูน ตอนนี้เนี่ยถึงหูผู้ว่าชัชชาติแล้วนะคะ หลังจากที่ชาวเน็ตเขามีการแชร์ภาพนี้คุณผู้ชม
สภาพค่ะเดินผ่านทางนี้ทุกวัน
นั่นคือกองทัพหนูนะคะ
แล้วดู ไม่รู้ผ่านมาได้ยังไง2-3 เดือนแล้วเดินผ่านอยู่เนี่ย
คือต้องบอกว่ายัวเยี้ยแบบนี้เลย
แล้ว วิ่งนะถ้ามันมาใกล้
นับไม่ถ้วนนะคะ มากันเป็นกองทัพเนี่ยแหละค่ะเป็นฝูงหนู
โอ้มึงฆ่าตายมันน่ากลัวจริงนะ สภาพค่ะเดินผ่านทางนี้ทุกวัน
จุดนี้เนี่ยคือด้านล่างแฟลตดินแดงซอย 2 นะคะ คือใครที่อยู่ตรงนี้เดินผ่านไปผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าผวาค่ะ
วิ่งนะถ้ามันมา
เป็นแบบนี้มานานแล้วด้วยนะคะ พอลงพื้นที่ไปตรวจสอบก็ไปเจอหนู ทั้งตัวเล็กตัวใหญ่วิ่งพล่านค่ะ แต่ว่านี่ที่ไปตรวจสอบคือไม่ได้เจอตัวใหญ่เท่าในคลิปที่ใน TikTok ลงนะคะ เนี่ยค่ะ ก็พบว่าจุดที่หนูอาศัยอยู่เนี่ยคือด้านล่างแฟลตนี่แหละ ตรงนั้นเนี่ยมีท่อระบายน้ำมีรางน้ำด้วย บางคนเขาเรียกนี่หนูท่อ
ค่ะ
อยู่กันแบบนี้เลย แล้วสร้างความเดือดร้อนก็คือทั้งเรื่องสุขอนามัย เรื่องขยะด้วยนะคะสำหรับชาวแฟลตดินแดง
แล้วบอกได้เลยว่า footage ภาพข่าวนี้เราเยอะมากค่ะ เพราะว่ามันเยอะมากหนูคือมีทุกอิริยาบถ
คือไปถึงเจอปุ๊บ เต็มไปหมดเลย
ค่ะ
นี่ค่ะ ทางทีมข่าวเราไปสอบถามผู้ว่าชัชชาตินะคะ ผู้ว่าชัชชาติก็บอกว่าจะรับไปดำเนินการค่ะ ก็มีการคุยกับทางการเคหะแห่งชาติ แล้วก็บอกว่า2 อาทิตย์ก่อนเนี่ยเดินผ่านมาจุดนี้ก็เจอปัญหานี้เหมือนกันค่ะ
ปัญหาหนูเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่ของแฟลตดินแดงเลยนะผมว่าจริงแล้วก็ได้คือผมว่ามันต้องดูเรื่องขยะให้ดีเพราะหนูมันอยู่ได้มันต้องมีแหล่งอาหารแต่ว่าจริงแล้วต้องไปดูว่า คือส่วนไหนมันเป็นเรื่องกทมส่วนไหนเป็นเรื่องของการเคหะได้ รับทราบปัญหานี้แล้ว ก็คงต้องดูเรื่องการบริหารจัดการขยะเพราะเข้าใจว่าเท่าที่เห็นน่ะหนูมันอยู่ตามขยะที่เขาทิ้งลงมาตามชูด แล้วขยะมันกองอยู่เนี้ยถ้าเกิดเราสามารถเคลื่อนย้ายขยะให้ได้เร็วก็อาจจะทำให้แหล่งอาหารหนูมันน้อยลงโอเคเดี๋ยวรับไปดูได้ครับจริงนะตอนนี้จริงแล้วทราบตั้งแต่ลงไปเดินเมื่อสักสองอาทิตย์ก่อนครับ ขอบคุณนะครับเดี๋ยวไปไล่ตามให้
ค่ะและล่าสุดนะคะ ทราบว่าทางทีมเจ้าหน้าที่ฝ่ายสิ่งแวดล้อมของกทม.กับการเคหะแห่งชาติเนี่ยลงไปติดตามปัญหานี้แล้วตามคำสั่ง
ค่ะ
ไม่รู้ผ่านมาได้ยังไง
ผู้ว่าชัชชาติค่ะ
ไปคู่กันเลยทั้งกทมและการเคหะจริงๆท่านผู้ชมเนี่ยแสดงความเห็นมาบอกว่ามันไม่ต้องถึงผู้ว่าชัชชาติทุกเรื่องก็ได้มั้งเรื่องหนูของการเคหะก็ให้การเคหะดูแลสิแต่
2-3 เดือน แล้ววิ่งนะถ้ามันมาใกล้ ฆ่าตายมันน่ากลัวจริงนะ
ค่ะ
ท่านผู้ว่าชัชชาติท่านรับเรื่องนะคะแล้วสุดท้ายก็ประสานการเคหะลงพื้นที่คู่กันไปเลย
ใช่รีบจัดการ